ทำอะไรตะเกียง ทำอะไร
ล้างรถ
ล้างรถนะ มึงกินข้าวเสร็จนะ
อืม
ใครใช้ให้ล้างเนี่ย
ล้างเองอยากใครไปใช้
ล้างเองนะ
เออล้างไม่ล้างน่าเกลียดไปหา
ไม่ใช่ลูกชายใช้ให้ล้างนะ
ป่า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  ไม่มีปัญหาหรอก
ล้างแค่ข้างหลังหรือไง
ทั้งคันก็ได้
ทั้งคันเลยเหรอ
เออ
โอ้โหแล้วเอาเอาน้ำที่ไหนมาล้างเนี่ย
นี่ไงน้ำที่ที่
ดูจากสระนะ
เออ
เอาน้ำในสระมาล้างนี่นะ
ดีไม่ได้ล้าง
เออ
ดีไม่ได้ล้าง
ตะเกียงนี่เป็นคนขยันจริงๆ นู่น น้ำดูด น้ำดูดมาจากสระเนี่ยเอามาล้างรถน่ะ
นี่
แล้วเดี๋ยวพอมันแห้งนะ
ด่างเลย
ไม่ไม่ด่างหรอก อาจจะมีคราบบ้างแหละ
อ๋อ
เอาเอา เอาดีก็อยู่เฉยๆนะ
ดีไม่ได้ล้าง อ่ะ
ดีอยู่เฉยๆนะ
เออดีอยู่เฉย
อ่าโอเค